เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus
ของเสียงสะท้อนสื่อ Media Focus ช่วงที่2ของเสียงสะท้อนสื่อ Media Focus วันนี้ เราจะไปคุยกับท่านอาจารย์สังคม นะครับคุณคณากรสกุล ในส่วนของ นะครับ ระบบสหกรณ์บ้านมั่นคงกับบทบาทของพอช.กับสภาพที่เป็นจริงและการจัดการ ถ้าใครยังจำกันได้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับวันจันทร์ของสัปดาห์ที่แล้วเราคุยกับอาจารย์สังคม ไว้ว่าในเรื่องของบ้านมั่นคง แล้วก็ทำให้เราทราบว่าบ้านมั่นคงเนี่ย มันอยู่ในระบบการบริหารการจัดการของพอช.หมายถึงเรื่องของการจัดหาการทำเวทีเรื่องของการที่จะมีเจตจำนงร่วมกัน รวมไปจนถึงเรื่องของการบริหารจัดการงบประมาณในการจัดหาบ้าน นะครับให้กับคนที่ต้องการมีที่อยู่อาศัย เอาละครับวันนี้เราจะไปต่อเนื่องกันในเรื่องนั้นว่าด้วยเรื่องของการบริหารการจัดการของพอช.ต่อคนที่ต้องการมีบ้าน นะครับเขามีกระบวนการจัดการอย่างไรที่มาที่ไปของระบบสหกรณ์บ้านมั่นคงมันเป็นอย่างไร เอาละครับไปคุยกับอาจารย์สังคมเลยครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณสุปันครับ
ครับ อาจารย์ครับระบบสหกรณ์บ้านมั่นคงเนี่ยมันเป็นยังไงก็ในเมื่อพอช.ก็บริหารจัดการอยู่แล้วที่เราคุยกันสัปดาห์ที่แล้วแล้วตอนนี้มันจะมีระบบสหกรณ์เข้ามาอีกเนี่ยนะครับ
ผมต้องขออธิบายแบบง่ายๆก่อนครับคนทั่วไปจะได้เข้าใจสหกรณ์คือการรวมกลุ่มของประชาชนเพื่อทำเรื่องหนึ่งเรื่องใดนะครับโดยทั่วไปแล้วสหกรณ์ที่เรารู้จักกันก็คือสหกรณ์การเกษตรนะครับแล้วก็สหกรณ์บริการสหกรณ์บริการถ้าเกิดคนกรุงเทพทุกคนรู้จักหมดครับคือแท็กซี่นะครับเขาเรียกว่าสหกรณ์บริการก็คือว่าถ้าคนหนึ่งไปซื้อรถในเมืองลำบากมากแต่ก็รวมเงินกันมาเป็นกลุ่มกันก็จะง่ายขึ้นนะครับก็คือใช้เพื่อนค้ำเพื่อนประมาณนี้นะครับทีนี้ในส่วนของบ้านมั่นคงถ้าพูดถึงระบบสหกรณ์เขาเรียกว่าสหกรณ์เคหสถานแล้วก็ตามด้วยชื่อว่าบ้านมั่นคงหรือจะเรียกว่าสหกรณ์บ้านมั่นคงแต่ว่าอยู่ในรูปแบบของเคหสถานนะครับอันนี้ทางกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ก็รับรองว่าเป็นรูปแบบหนึ่งสหกรณ์นะครับซึ่งรับรองได้ประมาณไม่ถึง10
ครับ
ปีแล้วครับโดยรวมๆนะครับเอาละตรงนั้น ว่าไปก่อนในเรื่องของตัวบทกฎหมายทีนี้ในส่วนหนึ่งก็คือว่าสหกรณ์ หัวใจของสหกรณ์ก็คือการรวมตัวกันของคนที่มีเงินน้อย เพื่อดำเนินการในเรื่องหนึ่งเรื่องใดนะครับอันนี้คือหัวใจต้องขีดเส้นตรงนี้ไว้ก่อนว่าเป็นการรวมตัวของคนเพราะว่าทุกคนก็จะมีสิทธิ์มีเสียงเท่ากันจะลงหุ้นเยอะหุ้นน้อยก็หนึ่งเสียงเท่ากันนะครับแสดงว่าเขาให้ความสำคัญกับจำนวนของปริมาณของบุคคลที่มาเข้าร่วมมากกว่าจำนวนของผู้ถือหุ้นนะครับซึ่งแตกต่างกับบริษัทนะครับบริษัทนี่ใครมีหุ้นเงินเยอะก็มีเสียงเยอะแต่สหกรณ์ไม่ใช่นะครับอันนี้คือความแตกต่างประการสำคัญอยู่ตรงนี้ทีนี้ในส่วนของสหกรณ์บ้านมั่นคงหรือสหกรณ์เคหสถานบ้านมั่นคงนั้น
ครับ อืม
มาเกี่ยวข้องอะไรทำไมพช.ไม่แจกเงินหรือให้เงินหรือว่าส่งเสริมเงินให้กับประชาชนรายบุคคลเลยต้องมองอย่างนี้นะครับถ้าเกิดในลักษณะของรายบุคคลถามว่ามีแหล่งเงินไหมถ้าเกิดเป็นคนที่จนชั้นกลางหรือ มีรายได้ขึ้นมาเอาว่ามีรายได้ขึ้นมาแล้วกันจะเป็นรายได้ทางหนึ่งทางใดที่มีบัญชีเงินเดือนเข้านะครับจะมากจะน้อยหลักหมื่นเนี่ยนะครับเราสามารถไปคุยกับธนาคารอาคารสงเคราะห์ได้นะครับถ้าเรามีรายได้
ฮะ อืม
แต่ชาวบ้าน
ครับ
การศึกษาไม่สูงมากนะ รับจ้างทั่วไป รายได้ไม่แน่นอนคนค้าขายอย่างนี้เราจะไปกู้เงินที่ไหนล่ะครับเราไม่มีบัญชีเงินเดือนฉะนั้นมันจึงมีเป็นระบบที่เรียกว่าเพื่อนช่วยเพื่อนตรงนั้นจึงเกิดกระบวนการรวมตัวกันเป็นสหกรณ์ทีนี้เป็นสหกรณ์ขึ้นมาทำอะไรครับเราก็มาแสดงเจตจำนงก่อนก็คือตัวสหกรณ์นั้นในการร่วมริเริ่มครั้งแรกเนี่ยคนที่เป็นแกนนำชาวบ้านก็จะคุยกันเฮ้ยเราบ้านของเราเนี่ยข้างล่างเราก็เป็นน้ำคำ ฝาของเราก็เป็นสังกะสีผุๆประมาณนี้นะครับเขาก็จะคุยกันนะเฮ้ยเราอยากได้บ้านใหม่กันไหมเรามาคุยกันสิจะมีคนริเริ่มขึ้นมาประมาณ3-4
อ่าครับ อืม
คน5 คน6 คนก็ว่ากันไปคนกลุ่มนี้เรียกว่าผู้ริเริ่มเขาก็จะมาคุยกันก่อนคุยกันในชุมชนก่อนเอาละเราพร้อมแล้วนะเราก็มาคุยกับพช.พช.ก็จะไปทำการเขาเรียกว่าไปจัดเวทีให้เอาละเราจะฟังเสียงชาวบ้านนะว่าเราอยากจะได้บ้านจริงไหมเรามีความพร้อมจริงไหมเขาเรียกว่าเป็นลักษณะที่หาเจตจำนงเสรีของตัวของประชาชนว่าเอาละมีความพร้อมฉะนั้นเราก็จะได้เห็นชาวบ้านยกไม้ยกมือแล้วก็แสดงความเห็นโดยอิสระซึ่งตรงนั้นเองตัวของ
ฮะ ครับ
ที่เรียกว่าเจ้าหน้าที่ของพช.จะอยู่ในสถานะของผู้อำนวยความสะดวกให้เกิดการพูดคุยชาวบ้านคิดเองกันว่าอยากจะได้บ้านแบบไหนแบบ
อืม
แม้กระทั่งการเลือกซื้อหรือเลือกเช่านะครับมีทั้งสองอย่างครับเลือกซื้อก็คือว่าเราถ้าเกิดเรากู้เงินจากตัวของพช.มาได้เงินจำนวนเท่านี้เราจะหาซื้อที่ดินตรงนี้นะราคาเท่านี้เราก็มาคุยกันในเวทีนั้นซึ่งชาวบ้านก็ต้องตัดสินใจเองก็ส่งคนไปดูว่าที่ดินตรงนี้มันใกล้รถเมล์นะตรงนี้มันใกล้เรือนะไอ้ตรงนี้ไฟยังเข้าไม่ถึงเลยตรงนี้เราต้องผ่านทางชาวบ้าน
ครับ อืม
อันโน้นอันนี้เขาก็จะมาแลกเปลี่ยนกันว่า
ครับ
เลือกตรงไหนดีซึ่งส่วนใหญ่ชาวบ้านก็จะเลือกที่ดินที่ค่อนข้างจะพูดง่ายคือเดินทางสะดวกโดยรถเมล์ประการที่หนึ่งประการที่สองก็คือสิ่งอำนวยความสะดวกเช่นไฟฟ้าน้ำประปาถ้ามีความพร้อมอยู่แล้ว
อืม อืม
ก็จะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษซึ่งตรงนี้เองถ้าไม่มีความพร้อมก็ไม่เป็นไรเพราะว่าถ้าเกิดไปซื้อที่แล้วเนี่ยเราก็สามารถตัดพวกนี้เข้ามาได้หรือว่านำเข้ามาได้ พอได้ที่เสร็จแล้วเนี่ย
ฮะ
จากนั้นก็คือก็มาทำโครงการตรงนี้เองนะครับ ทอช.ชื่อก็คือสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนแปลว่าไม่ให้กู้เป็นรายบุคคลเราจะให้กู้ผ่านกลุ่มซึ่งเป็นนิติบุคคลตัวของชาวบ้านต้องไปจดทะเบียนเป็นสหกรณ์
ครับ
เคหสถานกับกรมตรวจบัญชีสหกรณ์เห็นไหมครับว่ามีอีกหน่วยงานเข้ามาละก็คือกรมตรวจบัญชีสหกรณ์เข้ามาเป็นผู้ดูแลนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อสนับสนุนให้ชาวบ้านได้รู้จักการเงินของตนเองรู้จักการเงินของตนเองอย่างน้อยที่สุดก็คือ2ประการประการแรกก็คือเรื่องของการออม
อืม ครับ
นะครับออมเงินเข้ามาก่อนเราเอาเงินขึ้นมาก่อนประมาณ 10% นี่แหละครับรวมเงินจากชาวบ้านครับวันละ5
ฮะ
บาท10 บาทรวมขึ้นมาแล้วก็เอามาบอกว่าเอาละเงินนะ 10% คล้ายๆกับลักษณะของเงินค้ำประกันนะครับแต่เราไม่เรียกแบบนั้นนะฮะประการที่2ก็คือว่าเราจะต้องให้ชาวบ้านได้เรียนรู้การจัดการในระบบการเงินนะครับ
ครับ
ตรงนี้เอง
อืม
พอช.เองก็จะปล่อยให้ไปให้ชาวบ้านไปพูดง่ายก็คือไปดำเนินการนะครับ เอาละชาวบ้านก็จะเลือกที่ดินขึ้นมาสักแปลงหนึ่งซื้อมาอาจจะ10
ครับ
ล้าน20 ล้านว่ากันไปตามศักยภาพซึ่งจะขึ้นอยู่กับจำนวนสมาชิกของแต่ละพื้นที่ซึ่งไม่เท่ากันถ้ามีพื้นที่มากๆบางคนอยากอยู่แฟลตบางคนอยากอยู่บ้านเดียว
อืม ครับ
ก็ว่ากันไปนะฮะ มีแฟลตด้วยนะสามารถสร้างเป็นคอนโดสวยๆได้เลยนะครับไม่ใช่เฉพาะบ้านตรงแบบธรรมดาธรรมดานะครับพอช.สามารถทำได้แบบนั้นชาวบ้านเองเขาคิดกันท่านนั้น บางที่ก็เป็นที่น่าสนใจก็คือสามารถสร้างเป็นคอนโดสูง5 ชั้น 6 ชั้นนะครับแล้วก็มีชาวบ้าน 200-300 ครัวเรือนเข้ามาอยู่อาศัยนะแล้วก็มีระบบอะไรที่ค่อนข้างพร้อมเหมือนกับพื้นที่เหมือนกับคอนโดมิเนียมแต่ไม่หรูเท่านะครับเพราะว่าคนที่อยู่อาศัยก็เป็นคนที่มีรายได้น้อยนะครับแต่ว่าเขาก็พอใจกับการที่ผ่อนชำระเดือนละ
ครับ อืม
2,100 2,300 ส่วนใหญ่จะอยู่แค่นี้นะประมาณสัก 2,100 ถึง 2,700 ขึ้นอยู่กับตัวของความสามารถในการจ่ายแต่ก็ไม่เกินมากนะเพราะว่าเราไม่ต้องการให้ตัวของชาวบ้านแบกรับในส่วนของรายจ่ายที่จะเพิ่มขึ้นนะครับเอาละตรงนั้นวางไว้ก่อนสิ่งหนึ่งที่ต้องพิจารณาก็คือว่าหัวใจสำคัญก็คือชาวบ้านบริหารจัดการกันเองนี่การบริหารจัดการกันเองในรูปของตัวที่เรียกว่าสหกรณ์ ทางพช.เองจึงให้เงินมาก้อนหนึ่ง
ฮะ
ที่เรียกว่าเป็นลักษณะที่เป็นเงินที่ให้กู้นะให้กู้แปลว่าต้องผ่อนชำระคืนซึ่งพช.เองก็จะคิดดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ3
ครับ
ถึง 4 บาทโดยเป็นปีนะครับ3 ถึง
อืม
4 บาทเป็นต่อปีก็คือเดือนนึงก็ตกที่สัก25สตางค์ถึง30สตางค์นะโดยประมาณนั้นนะฮะก็ว่ากันไปซึ่ง
ฮะครับ ฮะ
ตรงนี้เองรายได้จากตรงนี้เองก็จะเป็นรายได้ให้กับตัวของพช.ซึ่งเดิมทุนที่เงินทุนที่ประเดิมครั้งแรกๆก็อยู่ที่ประมาณสัก 2-3 พันล้านนะฮะเมื่อประมาณสัก20กว่าปีที่แล้วถึงวันนี้นะฮะถึงวันนี้เพิ่มพูนขึ้นมาอยู่ที่ประมาณสักเกือบหมื่นล้านแล้วนะครับ 9,000 กว่าล้านภายใต้ 9,000 กว่าล้านนั้น
ครับ
เป็นทรัพย์สินของพช.แต่ว่าไม่ใช่เงินนะเป็นลูกหนี้นะฮะ
อืม ครับ
นั้นพช.จึงเป็นองค์กรที่ดูเหมือนมีเงินเยอะนะตั้ง 8-9 พันล้านแต่ว่าเงินนั้นเป็นลูกหนี้ก็คือชาวบ้านที่เข้ามากู้นะครับกู้เงินไปแล้วก็ผ่อนชำระคืนมาต่อเดือนก็ได้มาเท่าที่ดำเนินการที่ได้กู้ง่ายคือได้ดอกเบี้ยเพราะเงินต้นที่คืนมาพอได้มาแล้วพช.ไปทำอะไรฮะก็ไปส่งเสริมชาวบ้านรายต่อไปนะครับอย่างเช่นสหกรณ์บางสหกรณ์ผ่อนชำระหมดละ
ครับ ฮะ
แต่เงินที่เขาผ่อนชำระออกมาเป็นรายรับให้กับพช.พอได้ทั้งต้นได้ทั้งดอกก็มา ก็ชาวบ้านมันมีเยอะมากที่ยังยากจนอยู่ก็มาทำโครงการตอนนี้ชาวบ้านเองก็มาต่อคิวกันพูดง่ายก็คือว่า
ฮะ
ถ้ามีเงินเข้ามาเรื่อยๆชาวบ้านเองก็จะสามารถมีที่อยู่อาศัยได้มากขึ้นตอนนี้ยังมีคิวอีกมหาศาลเลยนะครับแต่ว่าที่ผ่านมาแล้วนี่ก็ประมาณสัก
ครับ
200-300 ตัวของสหกรณ์ที่บ้านมั่นคงที่ไปดูแลทีนี้ถามว่ามีปัญหาไหม
อืม ครับ
คุณสุปันต้องถามนี้แน่เลยว่ามันมีปัญหาหรือเปล่าพวกนี้ชาวบ้านดำเนินการกันเอง นะฮะ
อืมคือผมจะถามเรื่องสภาพคล่องของสหกรณ์นะ
ผมถาม
มันมีปัญหาไหม
สภาพคล่องนี่เป็นบางสหกรณ์นะสหกรณ์บางสหกรณ์เองชาวบ้านคือคนจน
อืม ครับ
คนจนแปลว่าไม่มีเงินเดือนนะเราจะนิยามกันง่ายๆก่อนไม่มีเงินเดือนต้องหาเช้ากินค่ำฉะนั้นในการที่จะเอาเงินมาเดือนละ
อืม อืม
2-3 พันบาทซึ่งเขาก็ดีกว่าการที่ไปหาเช่าที่ซึ่งเช่านี่ก็แพงกว่าอยู่นะครับแต่ตัวของสภาพคล่องเนี่ยว่ากันเป็นที่ไปบางที่ที่ชาวบ้านสามารถไปขายของไปขายตัวของรถเล่ขายของที่เป็นหาบเร่แผงลอยตรงนี้เขาสามารถที่จะขายของได้
อืม ครับ อืม ฮะ
วันหนึ่งก็ 200-300 บาทหรือ500 บาทอะไรพวกนี้ตรงนี้จะไม่เป็นปัญหานี่คือสภาพคล่องของสหกรณ์จะขึ้นอยู่กับตัวของศักยภาพของตัวของชาวบ้านซึ่งเป็นสมาชิกหรือผู้รับประโยชน์ของสหกรณ์นั้นๆการที่สมาชิกหรือผู้รับผลประโยชน์จากตรงนั้นเนี่ยมีสภาพดีก็ผ่อนชำระดีซึ่งปัจจัยที่สำคัญก็คือสภาวะทางเศรษฐกิจแต่ที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าสภาพคล่องเองมันจะมีเกิดปัญหาขึ้นมากับตัวของคนยากคนจนในช่วงหนึ่งก็คือช่วงโควิดนะครับช่วงโควิดเราก็รู้ว่ามันตกมันปิดนู่นปิดนี่ปิดนั่นถ้าปิดนู่นปิดนี่ปิดนั่นเนี่ยคนที่เป็นข้าราชการคนที่เป็นพนักงานเอกชนมีเงินเดือนจะไม่กระทบครับ
อืม ครับ อืม ครับ ฮะ ครับ
คุณสุปันครับคนเหล่านั้นไม่กระทบแต่ชาวบ้านนะครับชาวบ้านพอปิดปุ๊บเนี่ยรายได้ของเขามาจากการขายของรายวัน
ฮะ ครับ
นะครับมาจากการขายของรายวันที่ผ่านมาในช่วง
ฮะ
2-3 ปีที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าสหกรณ์หลายสหกรณ์ขาดภาวะที่เรียกว่าสภาพคล่องก็คือพูดง่ายไม่มีเงินจ่ายพอสมาชิกไม่มีเงินจ่ายพช.ก็ช่วยเหลือโดยการที่เอาใช้ก็หยุดจ่ายไปเลยอย่างเป็นทางการก็พูดได้คือการช่วยเหลือเพื่อให้ประคองให้เขาสามารถอยู่ได้โดยที่ไม่ต้อง
อืม ครับ อืม อืม
คืนทั้งต้นทั้งดอกแล้วเดี๋ยวค่อยมานับกันใหม่ให้ภาวะโควิดผ่านไป แต่ตัวสหกรณ์บางสหกรณ์เองก็ยังไม่ฟื้นนะฮะเพราะว่าหลังจากตรงนั้นขึ้นมา
ฮะ อืม
ตัวของการที่เกิดโควิดเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียวครับคุณสุปันสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือภาวะทางสุขภาพและการเสียชีวิตของสมาชิกถ้าผู้รับประโยชน์เป็นผู้ที่เป็นสมาชิกหลักเกิดการเสียชีวิตขึ้นมาในช่วงโควิดซึ่งก็เสียชีวิตเยอะนะครับเพราะว่าคนที่อยู่ในชุมชนเหล่านี้มันติดง่ายเพราะว่าบ้านมันติดกันนะครับบ้านขนาด4ตาราง
อืม ครับ ฮะ ครับ ฮะ
หน้ากว้างประมาณสัก 3.5 ถึง 4 เมตรเนี่ยยังไงมันก็แออัดนะครับเขาก็จะติดกันพอติดกันก็คนที่ชราหน่อยก็เสียชีวิตซึ่งพอเสียชีวิตขึ้นมาทีนี้มีปัญหาแล้วครับถ้าเกิดเป็นเด็กอ่อนเด็กน้อยซึ่งเป็นลูกหลานตรงนี้เองกำลังในการส่งก็จะไม่มีนะครับตรงนี้เนี่ยสภาพคล่องที่ผ่านมาเนี่ยต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งของสหกรณ์ที่เกิดภาวะของการขาดสภาพคล่องก็คือสมาชิก
ฮะ อืม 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 ฮะ
เชื้อโควิดแล้วก็เสียชีวิต หรือ
ครับ
ยังบาดเจ็บไม่หายอะไรพวกนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งถามว่าเยอะไหมก็ทั้งประเทศนะครับก็เป็นเกือบทั้งหมดเพียงแต่ว่าเขาก็ประคับประคอง
อืม ฮะ ครับ
กันมานะครับ
ฮะอาจารย์ครับมีปัญหาเรื่องของการบริหารการจัดการที่ไม่เป็นไปตามสภาพที่ควรจะเป็นไหมมีการทุจริตกันเหมือนซึ่งเป็นเขาเรียกว่าโรคระบาดฮิตกันในกลุ่มสหกรณ์ในส่วนของสหกรณ์ที่อยู่อาศัยของที่พอชดูแลอยู่มีบ้างไหมฮะอาจารย์
ถ้าว่าไม่มีเลยก็เป็นการโกหกครับก็คือว่าในเรื่องของชาวบ้านนะครับคือเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันชาวบ้านที่เคยจับเงินหลักประมาณสักหลัก 1,000 บาทต่อเดือน 5,000 บาทต่อเดือนพอมาเป็นตัวสหกรณ์ปุ๊บเนี่ยเขาต้องรวมเงินกันจากบ้านวันละ 2-3,000 บาทรวมทั้งหมดเลยก็คือเดือนหนึ่งประมาณสัก 2-3 แสนทีนี้คนที่เคยจับเงินหลักพันหลักหมื่นต่อปีนะมาจับเงินหลัก 200,000 300,000 ต่อเดือนนี่นะถามว่ามัน
อ่า อืม
มีความโลภบังตาไหมก็มีบ้างนะครับที่จะมีการโกงแต่ว่าแม้กระบวนการกลุ่มจะมีความเข้มแข็งอะไรก็ตามแต่ว่าบางทีแล้วรับเงินมาจากสมาชิกก็ไม่เข้าบัญชีเอามาหมุนก่อนนะฮะมาทำเปิดร้านหมูกระทะมีไหมมีไม่ใช่ไม่
อืม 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 ครับ นะ
มีครับต้องยอมรับว่าตัวของคนที่มันอยู่กับเงินเนี่ยโอกาสที่พอเห็นเงินขึ้นมาเอาขอมาใช้ก่อนครบเขาไม่ได้คิดโกงนะครับคุณสุปันเขาคิดว่าเขาจะหมุนทันแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยการลงทุนทุกอย่างมันมีความเสี่ยงความเสี่ยงก็คือบางทีแล้วมันไม่ได้ดั่งใจอ่ะเราตั้งใจว่าเรายืมเงินมาก่อนนะสิ้นเดือนเดี๋ยวเราก็มีส่งพช.
ครับ ครับ
ตอนนี้เอามาหมุนขึ้นก่อนสัก50,000พอถึงสิ้นเดือนปุ๊บไม่ได้ส่งปุ๊บทางตอนแรกทางพชก็จะรับรู้ว่าเริ่มมีการ
อืม
ผิดนัดชำระหนี้แล้วนะเขาจะเริ่มรู้แค่นั้นแต่เองก็จะส่งสัญญาณเตือนไปซึ่งสมาชิกก็จะเริ่มรู้ละเฮ้ยตัวของเหรัญญิกตัวของคนฝ่ายการเงินเป็นยังไง
อืม อืม
ซึ่งในระบบตรงนี้เองถามว่ามีปัญหาไหมบ้างสหกรณ์มีฮะต้องยอมรับว่ามีแต่คุณสุปันครับ
ครับ
สิ่งหนึ่งที่เราต้องพูดตรงนี้อย่างขีดเส้นก็คือว่าใน300กว่า สหกรณ์บ้านมั่นคงนี่นะ อาจจะมีปัญหาก็อยู่ที่ประมาณสัก
ฮะ
1-2% แต่ว่าถามว่า 1-2% 3% เนี่ยมันอยู่แค่ไหนมันก็ 7-8 รายแต่สิ่งที่ดีเนี่ยมันไม่เป็นข่าวนะสิ่งที่เข้มแข็งเราจะไม่ค่อยพูดถึงเราจะพูดถึง
ครับ อืม
3-4 อันนี่นะเหมือนกับหน้าคนทั้งหนึ่งใบหน้านะเรามองไม่เห็นเราว่ามันสวยแค่ไหนแต่เราเห็นไฝเห็นสิวเล็กๆอยู่ที่ปลายจมูกเห็นสิวเล็กๆอยู่ที่แก้มอะไรพวกนี้เราก็จะไปจับตามองที่สิวซึ่งถามว่าเราไม่ได้มองภาพรวมแต่ภาพรวมเขาสวยนะแต่เราเห็นสิวนะอันนี้นี่คือธรรมชาติของคนฉะนั้นเนี่ยพอเราไปเห็นสิวปุ๊บเราอดไม่ได้ที่ไปบีบฉะนั้นเนี่ยพอไปบีบปุ๊บเนี่ยมันก็เลยกลายไปดูว่าเหมือนกับว่ามีปัญหาเยอะแยะซึ่งจริงๆแล้วมันมีปัญหาที่เล็กน้อยมากแล้วก็ใช้กระบวนการที่จะไปดูแลได้ครับ
อืม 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 ครับ กระบวนการจัดการในเรื่องของการบริหารการจัดการเนี่ยเรามีการอบรมเพิ่มเติมเป็นรายไตรมาสไหมฮะอาจารย์เวลาพูดถึงเรื่องของการสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน หลายคนเวลาพูดถึงเรื่องของความเข้มแข็งชุมชนจะมองไปที่เรื่องของคุณภาพชีวิตสวัสดิการแต่จะลืมถึงเรื่องของการบริหารการจัดการองค์กรของชุมชน
โอ้ จริง คืออย่างนี้ต้องอธิบายว่าการอบรมไหม3 วันครับ3 วันหน่วยเป็นปีเป็น2 ปี3 ปีบางที่ก็อบรมแค่3 วันแต่ในขณะที่คนเรียนบัญชีถ้าเกิดเราจะเรียนบัญชีเป็นบัญชีวิชาชีพเนี่ยเราเรียนบัญชีทั้งหมดก็4-5 ปีนะครับคนที่จบปริญญาตรีบัญชีขึ้นมาเนี่ย4-5
อืม
ปีเรียนหน่วยกิตก็คือประมาณสัก12 เล่มนะฮะแต่ว่าเราอบรมชาวบ้านอยู่ที่ประมาณ3 วันเราก็คาดหวังให้ชาวบ้านเก่งเท่ากับนักบัญชีเนี่ยมันคงเป็นไปได้ยากฉะนั้นเนี่ยเขาทำบัญชีได้เท่าศักยภาพของการอบรมประการที่1ประการที่2ก็คือว่า
อืม
ตัวของสหกรณ์เนี่ยต้องยอมรับว่ามันมีปัญหาตรงที่มันเป็นระบบการเลือกตั้ง นะครับพอการเลือกตั้งขึ้นมาแล้วก็ภาวะทางการเมืองพอเห็น
ฮะ
คนชาวบ้านนะฮะเราต้องพูดถึงชาวบ้าน หรือนักการเมืองทั่วไปพอเห็นว่าบริหารเงิน เดือนหนึ่ง 200,000 200,000 300,000 ก็คิดว่ามันจะง่ายอะไรพวกนี้นะก็มีคนใหม่เข้ามาสมัครเข้าไปรวบรวมชาวบ้านขึ้นมาหาเสียงโอเคมันชนะขึ้นมาเลือกตั้งกันมาทีนี้รอยต่อระหว่างคนเก่าคนใหม่ถ้าเกิดเขาไม่เข้าใจกันก็มีปัญหาบ้างโดยที่เอาละถ้าคนเก่าท่าทีไม่ดี
ฮะ อืม
คนใหม่ก็ท่าทีไม่ดีเสียงดังใส่กันอะไรพวกนี้นะเอาละคนเก่าก็อยากเก่งนักก็ทำเลยก็ไม่ถ่ายทอดความรู้ให้ฉะนั้นมีคนใหม่มาก็จะงงๆเอกสารอยู่ตรงไหนไม่รู้
อืม
พูดง่ายๆคือสับสนปนเปไปหมดนะฉะนั้นเองเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาขึ้นมาบางทีนะคนเก่าก็ไม่ได้โกงหรอกฮะแต่ว่าหาเอกสารไม่เจอคนใหม่ก็จะเริ่มต้นยังไงก็ทำไม่ถูกตรงนี้เขาเรียกว่ารอยต่อซึ่งถามว่ามีไหมถ้าเกิดในภาวะของการเมืองเนี่ยบางทีเนี่ยมันมีฮะในช่วงของการการเมืองที่ผ่านมาบางคนก็เป็นสีแดงบางคนเป็นสีเหลืองบางคนก็เป็นสีส้มหัวเป็นหัวคะแนนนะแล้วก็บางทีแล้วก็ตรงนั้นเองเนี่ยก็เลยทำให้เกิดความบาดหมางขึ้นมานำพูดง่ายก็คือลามมาถึงชุมชนแล้วก็มาตั้งกระบวนการเพื่อขึ้นมาเพื่อ
อ่า อ่า อืม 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 ครับ อืม
ชนะค้านกันในที่ประชุมซึ่งตรงนั้นเองถามว่ามีปัญหาไหมเป็นปัญหาที่ท่าทีเป็นปัญหาที่ไม่สามารถลงรอยกันได้ตรงนี้เองก็ยังเป็นปัญหาที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็แก้ไขค่อนข้างยากครับ
ครับ ดู ฮะ ดูเหมือนจะเป็นเรื่องเล็กนะแต่เป็นปัญหาใหญ่มากปัญหานี้แล้วมีแนวทางแก้หรือมีข้อเสนอยังไงบ้างไหมครับที่พอชทำอยู่เนี่ยครับ
คือพช.เองเนี่ยต้องพูดตรงๆความจริงแล้วก็อาจจะไม่ได้พูดถึงประสิทธิภาพของพช.ทีเดียวแต่พูดถึงเรื่องของตัวของจำนวนอัตรากำลังของพช.เองไม่ได้มีความเพียงพอที่จะไปแก้ปัญหานี้ด้วยความที่สภาพปัญหาของประชาชนมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเราขยายงานเร็วเกินกว่าอัตรากำลังหรือขีดศักยภาพในการรองรับงานของพช.นะครับ
อืม อืม อืม
เรายอมรับว่าปัญหาชาวบ้านมันเยอะชาวบ้านก็มากู้เยอะเราก็พิจารณาเยอะเราก็ต้องในขณะที่เราเร่งพิจารณาเนี่ยแต่เราลืมไปว่าอัตรากำลังของเราเนี่ยตัวฝ่ายเจ้าที่ปิดสินเชื่อมีเต็มที่เลยผมให้เต็มที่เลยคือ10คนไม่เกินเนี่ยบวกลบนิดหน่อยตัวจริงลบอาจจะมีแค่ 3-4 คนเพราะบางคนต้องนั่งเฝ้าสำนักงานเฝ้าหน้าคอมว่ามีเงินเข้าออกมาเท่าไหร่ฉะนั้นเหลือแค่
อืม
2-3 คนแต่กับการที่ต้องดูแลสหกรณ์เคหสถานทั้งประเทศเนี่ยคุณสุปันคิดดูว่าเขาไม่มีภาวะที่จะมีความเพียงพอทางอัตรากำลังฉะนั้นเขาจึงไม่มีความพร้อมนะไม่มีความพร้อมที่จะไปทำงานได้ทีนี้
อืม อืม อืม
เขาก็มีความผมก็เห็นความพยายามนะผมว่าพช.เองคิดเอ๊ะมันมีองค์กรชุมชนที่เข้มแข็งอยู่แล้วเขาก็สร้างระบบเพื่อนช่วยเพื่อนแต่ที่เพื่อนช่วยเพื่อนถามว่าได้ไหมมันก็มีสหกรณ์ที่มีความเข้มแข็งหลายแห่งก็มีความเป็นเขาเรียกไปเป็นพี่เลี้ยงให้กันและกันมันก็ทำได้ซึ่งถ้าเกิดเขายอมรับในลักษณะที่เป็นชาวบ้านกับชาวบ้านเข้ามาเป็นพี่เลี้ยงกันก็โอเคไม่มีปัญหาแต่ว่าจะลืมว่ามันเป็นสถานะที่เท่ากันบางทีแล้วชาวบ้านไม่ยอมรับกันแต่ถ้าเกิดเกิดการยอมรับแล้วเอาพี่เลี้ยงไปดูแลพี่เลี้ยงไปดูแลกันและกันตรงนี้เองสหกรณ์หลายๆแห่งมันก็ดีแต่สหกรณ์บางแห่งก็
อืม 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 ครับ ฮะ ครับ
ถือว่าต้องชี้เลยว่าสหกรณ์บางแห่งนี้ เราเก่งมากนะ เราให้กู้ประมาณไม่ถึง7
อืม
ปีนะผ่อนชำระหมดพอผ่อนชำระหมดทำยังไงฮะเงินมันเหลือเขาก็มาทำเป็นลักษณะที่เป็นไมโครไฟแนนซ์หรือว่ากองทุนของตนเองแล้วก็ปล่อยให้ชาวบ้านกู้แทนที่จะไปกู้เงินนอกระบบดอกเบี้ยแพงๆก็กู้สหกรณ์นะฮะกู้สหกรณ์ไป
ครับ ฮะ ครับ
2-3 พันเสร็จแล้วก็ดูเขาเรียกดูอัตรากำลังการใช้คืนกู้ไป 3,000 คืนเร็ว
ครับ
ก็ได้สิทธิ์ในการกู้ต่อไปถ้าเกิด กู้ไป 3,000 คืนช้าการกู้ครั้งต่อไปก็จะยากขึ้นประมาณนี้ก็จะให้พูดง่ายคือฝึกชาวบ้านให้นั่นเพราะฉะนั้นตัวของกองทุนที่มันเป็นสหกรณ์เองที่ผ่อนชำระกับพชหมดแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าหลายแห่งก็เริ่มแข็งแรงขึ้นนะครับแข็งแรงขึ้น
ฮะ ครับ ครับ
สามารถเป็นกองทุนของตัวเองได้บางแห่งมีสินค้าด้วยนะครับคุณสุปันเขาสามารถขายน้ำพริกกะปิที่ชาวบ้านมารวมกันนะมารวมกันก็มาตำมาทำไข่เค็มสูตรพิเศษมีไข่เค็มใบเตยอะไรพวกนี้เขาก็ขายได้กำไรเข้ามาปรากฏว่าก็เป็นรายได้กับตัวของกองทุนบางแห่งนะฮะมีที่ว่าง
ฮะ ครับ
แล้วบางแห่งมีที่ว่างเขาก็ทำเป็นที่จอดรถให้เช่าให้คนที่มาพูดง่ายมาก็เอามาเช่าจอดเป็นที่ของชุมชนแหละ
ครับ อืม ครับ
ชุมชนก็มาดูแลให้เขาก็ได้นะวันหนึ่ง200 บาทต่อคัน
ฮะ
ก็ได้อยู่เดือนหนึ่ง600พื้นที่600 บาทต่อคันต่อเดือนนะฮะ
ครับ
นั้นเนี่ยเขาก็มีรายรับเข้ามาสหกรณ์มันก็โตขึ้นพอมีเงินขึ้นมาแต่พอมีเงินขึ้นมาเขาก็จะมาคิดกันว่าเอาละเราจะพัฒนาชุมชนอย่างไรเราจะปรับปรุงภูมิทัศน์อย่างไรเราจะมา
ฮะ อืม
พูดง่ายๆคือจะดูแลคนแก่ในชุมชนอย่างไรตรงเนี้ยนี่เป็นความงดงามของชุมชนที่เรียกว่าสหกรณ์บ้านมั่นคงครับ
ครับ อืม มาเป็นสวัสดิการชุมชน ครับผมฮะเอาละครับอาจารย์ครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับที่มาร่วมพูดคุยครับขอบพระคุณครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
FM 105 Smile Thailand